บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด มหาชน NT ผู้นำในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ
NT แม่สอด 1 สวัสดีครับ
ศูนย์บริการลูกค้าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด มหาชน สาขาแม่สอด 1 ตั้งอยู่เลขที่ 30 ถนนราชการราษฎรดำริ 2 ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีการเดินทางที่สะดวก ป้ายบอกทางชัดเจน สามารถค้นเส้นทางจาก Google Map Citizen Info มีรถบริการสาธารณะเข้าถึง สะดวกต่อการมาติดต่อขอใช้บริการ มีพื้นที่รับผิดชอบ 3 อำเภอ คือ อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง มีเลขหมายอินเทอร์เน็ตเปิดให้บริการ จำนวน 5,370 เลขหมาย บริการโทรศัพท์พื้นฐาน จำนวน 2,749 เลขหมาย บริการด้วยโครงข่ายที่มีคุณภาพ ทีมงานช่างที่ทุ่มเท เต็มประสิทธิภาพ บริการทั้งพื้นที่ที่ข่ายสายเข้าถึง และพื้นที่ห่างไกลนอกข่ายสาย ด้วยเทคโนโลยีสื่อสารไร้สาย มีงานบริการหลัก 3 งานดังนี้ 1. งานรับชำระค่าบริการ ซึ่งสามารถรับชำระค่าบริการทั้ง NT1 และ NT2 2. งานบริการลูกค้า ซึ่งให้บริการด้านติดตั้ง ย้าย โอน เปลี่ยนแปลงบริการ งานบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ และรับเรื่องร้องเรียนสำหรับการขอติดตั้ง มีจอแสดงแผนที่ชี้พิกัดได้สะดวก รวดเร็ว บริการด้วยระบบ Civil Info 3 โดยไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน สอดคล้องกับมาตรการอำนวยความสะดวกของรัฐบาล นอกจากนี้ยังมีคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูลข่าวสารภาครัฐ 3. งานรับส่งพัสดุแฟลชเป็นตัวแทนในการรับส่งพัสดุ โดยจัดตั้งเป็นแฟลช Drop Point งานบริการแต่ละงาน จากข้อมูลไตรมาสที่ 1 ปี 2564 ลูกค้ามารับบริการทั้งหมด 8,482 ราย เฉลี่ยเดือนละ 2,828 ราย โดยงานบริการหลัก 3 งาน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ดังนี้ 1. งานรับชำระค่าบริการ คิดเป็นร้อยละ 95.69% 2. งานบริการลูกค้า คิดเป็นร้อยละ 3.92% 3. งานรับส่งพัสดุแฟลชคิดเป็นร้อยละ 0.39% ศูนย์บริการลูกค้าสาขาแม่สอด 1 ได้สำรวจความต้องการความคาดหวังของผู้ใช้บริการ ช่วงวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ถึง 15 ธันวาคม 2563 สำรวจตามหลักสถิติจำนวน 365 ราย และได้นำผลสำรวจมาปรับปรุงงานบริการให้ดียิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น ระบบคิว ที่จอดรถจักรยานยนต์ ที่จอดรถยนต์ มีช่องจอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมกริ่งกดเรียกพนักงาน ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับบุคคลพิเศษ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ พร้อมกริ่งกดเรียกขอความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน ศูนย์บริการลูกค้าสาขาแม่สอด 1 มีการริเริ่มและพัฒนาการให้บริการ โดยมีกระบวนการทำงานภายใต้ชื่อ Big Sale Management BSM ในการรับคำขอติดตั้งอินเทอร์เน็ตนอกสถานที่แบบ Delivery เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่ไม่มีเวลาเดินทางมาศูนย์บริการ มีการให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์หลายช่องทาง เช่น เว็บไซต์ ntplc.go.th แอปพลิเคชัน TOT Easy Life ลูกค้าสามารถค้นหาข้อมูล แจ้งเหตุขัดข้อง ชำระค่าบริการได้ด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังมี Line Official Account เพื่อให้ลูกค้าในพื้นที่สอบถามข้อมูล แจ้งเหตุขัดข้อง ได้สะดวก รวดเร็วยิ่งขึ้น มีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนที่หลากหลาย เข้าถึงง่าย และสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการ ดังนี้ 1. ช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook กลุ่ม NT Care ตาก แอปพลิเคชัน TOT Easy Life Line Official Account 2. ร้องเรียนด้วยตัวเองกับพนักงาน ผู้จัดการ ที่ศูนย์บริการ หรือกล่องรับความคิดเห็น 3. ช่องทางโทรศัพท์ Call Center 1100 ศูนย์บริการลูกค้าสาขาแม่สอด 1 ได้นำปัญหาของการใช้งานอินเทอร์เน็ตของลูกค้าที่เกิดขึ้น มาวิเคราะห์อย่างเป็นกระบวนการ แล้วนำมาออกแบบเป็นโซลูชันเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า โดยมีการเข้าพบ รับฟังปัญหา และดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า มีการจัดอบรม ประชุมพนักงาน และกิจกรรม Morning Talk เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ รับทราบปัญหาการปฏิบัติงาน เพื่อนำไปสู่การทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ศูนย์บริการลูกค้าสาขาแม่สอด 1 ได้มีการจัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่องธุรกิจ หรือ BCP เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางในการบริการ กรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ โดยมีข้อมูลการให้บริการสถานที่สำรอง คือศูนย์บริการลูกค้าสาขาแม่ระมาด สามารถย้ายเข้าไปใช้ระบบสำรองได้ทันที กำหนดมีการซ้อมแผน BCP ปีละ 1 ครั้ง สำหรับแผนป้องกันโรคระบาดโควิด-19 ได้ดำเนินการตามประกาศสาธารณสุขจังหวัดตาก และประกาศบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด มหาชน คือ จัดพื้นที่คัดกรองก่อนเข้ารับบริการ มีการสแกน QR Code ไทยชนะ สมุดบันทึกข้อมูล เครื่องวัดอุณหภูมิ เจลล้างมือ ภายในศูนย์บริการมีการจัดที่นั่งโดยเว้นระยะห่าง มีการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมทุก 1 ชั่วโมง ศูนย์บริการลูกค้าสาขาแม่สอด 1 ได้นำระบบ Smile Box มาใช้ในการให้ลูกค้าประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ฝ่ายขายและบริการลูกค้าภาคเหนือที่ 2 ร่วมกับโทรศัพท์จังหวัดสุโขทัยจัดทำขึ้น มีการจัดทำรายงานประจำเดือน เพื่อสรุปผลการประเมินพนักงานดีเด่น เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานในการให้บริการ มีการนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในงานบริการ เพื่อให้สามารถใช้บริการต่างๆ ได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว มีการชำระค่าบริการผ่านช่องทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น Quick Pay แอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ จากข้อมูลการชำระค่าบริการ ผ่านเคาน์เตอร์ศูนย์บริการ POS และช่องทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Non POS ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงเมษายน 2564 คิดเป็นสัดส่วนชำระผ่าน POS เท่ากับ 49.98% และการชำระผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เท่ากับ 50.02%
ที่บ้านก็ใช้เน็ตของ NT ค่ะ ใช้งานได้ดี ค้นหาข้อมูลประกอบการเรียนได้รวดเร็ว ดูหนังฟังเพลงได้ดี ไม่สะดุด ก็มาจ่ายเงินที่ศูนย์บริการนี้นะคะ มาง่าย สะดวก รวดเร็วค่ะ
รู้สึกประทับใจครับ ผมมีธุรกิจร้านวางระบบกล้อง CCTV เวลาประสานงานกับทางศูนย์บริการ และทีมช่างก็ได้รับความสะดวกและการดูแลเป็นอย่างดี
ก็ได้รับความสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ที่จอดรถก็กว้างขวางดีนะคะ พนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ บริการเป็นอย่างดี อินเทอร์เน็ตที่บ้านใช้ก็ดีมากเลยค่ะ ไม่เสียอะไรเลย
ใช้อินเทอร์เน็ตมีความสะดวกสบาย การติดต่องานก็สะดวกง่ายรวดเร็ว ในส่วนของมาตรการโควิดก็รับรองความปลอดภัยได้เต็มที่ค่ะ จึงมั่นใจในการใช้บริการค่ะ
NT แม่สอด 1 เราพร้อมดูแลคุณ